สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับ พี่น้องครับเสาร์อาทิตย์2วันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาให้คำเทศนานี้ จะเป็นพระวจนะที่มาจากพระเจ้าที่ได้ตรัสผ่านพระคำของพระองค์ และขอให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับหัวข้อในวันนี้ อยู่ในพระธรรมดาเนียลบทที่1นะครับหัวข้อมีชื่อว่า ยืนหยัดในศรัทธา ยืนหยัดในศรัทธานะครับ พระเจ้าของพระเจ้าผมอยากอัญเชิญมาท่ามกลางเราดาเนียลบทที่1ข้อที่1จนถึงข้อที่21นะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ในปีที่3ของรัชกาลเยโฮยาคิมกษัตริย์ของยูดาห์ เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์ของบาบิโลนเสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็มและทรงล้อมเมืองไว้ และองค์เจ้านายทรงมอบเยโฮยาคิม กษัตริย์ของยูดาห์ไว้ในหัตถ์ของท่านพร้อมทั้งภาชนะบางชิ้นแห่งพระนิเวศของพระเจ้า และท่านก็นำภาชนะเหล่านั้นมายังแผ่นดินชินา มายังนิเวศแห่งพระของท่าน และบรรจุภาชนะเหล่านั้นไว้ในพระคลังของพระของท่าน แล้วกษัตริย์นั้นทรงบัญชา อัชเปนัสหัวหน้าขันทีของท่านไปนำคนอิสราเอลบางคน ทั้งเชื้อพระวงศ์และเชื้อสายขุนนาง พวกหนุ่มๆที่ปราศจากตำหนิ มีรูปร่างหน้าตาดี มีความเชี่ยวชาญ ในสรรพปัญญามีความรู้ความเข้าใจและความสามารถที่จะรับใช้ในวังกษัตริย์และทรงสอนให้วรรณคดีและภาษาของคนเคลเดียแก่พวกเขา กษัตริย์ทรงกำหนดอาหารชั้นสูงและเหล้าองุ่นซึ่งกษัตริย์เสวยแก่เขาเหล่านั้นทุกวันพวกเขาได้รับการเลี้ยงดูอยู่3ปี เมื่อครบกำหนดเวลานั้นแล้ว พวกเขาก็เข้ารับราชการ ในบรรดาคนเหล่านั้นมีคนเผ่ายูดาห์ คือดาเนียล ฮานันยา มิชาเอลและอาซาริยา และหัวหน้าขันทีตั้งชื่อให้ใหม่ ดาเนียลนั้นเรียกว่าเบลเทชัสซาฮานันยาเรียกว่าชักรักมิชาเอลเรียกว่าเมชาก และอาซาริยาเรียกว่าอาเบดเนโกแต่ดาเนียลตั้งใจว่าจะไม่ทำให้ตัวเป็นมลทินด้วยอาหารชั้นสูงของกษัตริย์หรือด้วยเหล้าองุ่นซึ่งพระองค์เสวยท่านจึงขอหัวหน้าขันทีให้อนุญาตเพื่อท่านจะไม่ทำตัวเองให้เป็นมลทินและพระเจ้าทรงให้หัวหน้าขันทีชอบและสงสารดาเนียลหัวหน้าขันทีกล่าวแก่ดาเนียลว่า ข้าเกรงว่าพระราชาเจ้านายของข้าผู้ทรงกำหนดอาหารและเครื่องดื่มของพวกเจ้าจะทอดพระเนตรเห็นว่าพวกเจ้ามีหน้าซูบซีดกว่าบรรดาคนหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกันพวกเจ้าก็จะทำให้ชีวิตของข้ามีอันตรายเพราะพระราชาแล้วดาเนียลกล่าวแก่มหาดเล็ก ผู้ที่หัวหน้าขันทีกำหนดให้ดูแลดาเนียลฮานันยามิชาเอลและอาซาริยาว่าขอทดลองผู้รับใช้ของท่านสัก10 วันขอนำผักมาให้เรากินและน้ำมาให้เราดื่มแล้วท่านตรวจดูหน้าตาของเราเทียบกับบรรดาหน้าตาของบรรดาคนหนุ่มผู้รับประทานอาหารสูงของพระราชา และเมื่อท่านเห็นอย่างไรแล้วจงทำแก่ผู้รับใช้ของท่านอย่างนั้นเขาก็ยอมทำตามคำขอของคนเหล่านั้นในเรื่องนี้ และทดลองพวกเขาอยู่10 วัน เมื่อครบกำหนด10 วันแล้วจึงเห็นว่าบรรดาคนเหล่านั้นรูปร่างหน้าตาดีกว่าและเนื้อหนังเปล่งปลั่งกว่า บรรดาคนหนุ่มที่รับประทานอาหารชั้นสูงของกษัตริย์ดังนั้น มหาดเล็กจึงเอาอาหารชั้นสูงส่วนของพวกเขาและเหล้าองุ่นซึ่งเขาควรจะได้ดื่มนั้นไปเสียแล้วให้ผักแทนคนหนุ่มทั้งสี่นี้ พระเจ้าประทานความรู้ความเข้าใจ ในวรรณกรรมทั้งปวงและปัญญาและดาเนียลเข้าใจนิมิตและความฝันทุกประการพอถึงกำหนดเวลาที่กษัตริย์ทรงบัญชาให้เขาทั้งหลาย เข้าเฝ้าหัวหน้าขันทีจึงนำเขาทั้งหลายเข้ามาเฝ้าเนบูคัดเนสซาร์ และกษัตริย์ก็ทรงสัมภาษณ์พวกเขาในบรรดาคนหนุ่มเหล่านั้นไม่พบสักคนหนึ่งที่เหมือนดาเนียลฮานันยามิชาเอลและอาซาริยาเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงได้เข้ารับราชการในบรรดาเรื่องราวอันเกี่ยวกับปัญญาและความรอบรู้ซึ่งกษัตริย์ตรัสถามพวกเขา ทรงเห็นว่าพวกเขาดีกว่าพวกโหร และพวกหมอดูทั้งหมดซึ่งอยู่ในอาณาจักรของพระองค์10 เท่าและดาเนียลก็ได้รับราชการเรื่อยมาจนต้นรัชกาลกษัตริย์ไซรัสขอให้พี่น้องครับ ยืนหยัดในศรัทธาเกิดขึ้นทุกครั้ง เมื่อมีการท้าทายยืนหยัดในศรัทธาเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อมีการต้องเลือกยืนหยัดในศรัทธาเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อเราจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง พี่น้องทราบไหมครับว่า วัฒนธรรมต่างๆประเทศต่างๆมีพื้นฐานที่แตกต่างกันมีแนวทางปฏิบัติแตกต่างกันสิ่งที่เหมาะสมในวัฒนธรรมหนึ่งอาจจะไม่เหมาะสมในวัฒนธรรมอื่นๆก็ได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแดเนียลก็คือเขานั้นเป็น เชลยครับ เขาถูกกวาดต้อนมาจากเยรูซาเล็มแล้วก็มาอยู่ที่บาบิโลนครับแล้วก็กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์พร้อมทั้งบรรดาพวกขันทีที่ปรึกษาองคมนตรีของกษัตริย์นั้นพวกเขานั้นก็มีแผนการที่จะกลืนบรรดาคนเก่งซึ่งณเวลานี้ถูกนำมาเป็นเชลย มาอยู่ในประเทศบาบิโลนให้เขาจะเปลี่ยนความคิดอยู่ในวัฒนธรรมบาบิโลนจะยืนหยัดในความศรัทธาที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของดาเนียลได้อย่างไรพี่น้องครับและในบทเรียนวันนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถประยุกต์ใช้สิ่งที่ดาเนียลทำสิ่งที่ดาเนียลเห็นสิ่งที่ดาเนียลปรับเปลี่ยนทัศนคติ จากการถูกดึงเข้าไปอยู่ใน บาบิโลนโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์พี่น้องครับในสมัยก่อนนะครับเนบูคัดเนสซาร์ซึ่งเป็นกษัตริย์นั้นแน่นอนครับไม่ได้จับพลัดจับผลูขึ้นมาเป็นกษัตริย์โดยบังเอิญนะครับเนื่องจากว่าท่านนั้นมีความสามารถสูงทั้งทางด้านศาสตร์และศิลป์ไม่ว่าจะเป็นบู๊เป็นบุญนะครับในประวัติศาสตร์นั้นได้บันทึกไว้ว่าเนบูคัดเนสซาร์นั้นเป็นมหาราชนะครับเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นการที่เขาไปตีเยรูซาเล็มได้ นะครับอิสราเอลเนี่ยถูกนำมาเป็นเชลยเอาเฉพาะคัดเฉพาะคนเก่งๆครับ คัดเฉพาะหัวกะทิ เพื่อที่จะมาพัฒนาชนชาติของเขาและ70 ปีครับที่อิสราเอลนั้นเป็นเชลยอยู่ในบาบิโลนมีเดียเปอร์เซียอิสราเอลนั้นได้เรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากที่เขากลับมาจากการเป็นเชลยแล้วอิสราเอลนั้นก็ไม่ได้กลับคืนสู่สภาพที่เขากราบไหว้รูปเคารพอีกต่อไปจบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้พี่นะครับนี่คือสิ่งน่ายินดีนะครับการเป็นเชลยนั้นฝัดร่อนเอาพระต่างชาติในขณะที่บาบิโลนเต็มไปด้วยพระต่างชาติน่าสนใจนะครับ พี่น้องครับเราจะยืนหยัดในศรัทธาได้อย่างไร เรามาดูชีวิตของแดเนียลครับก่อนอื่นผมอยากจะยกตัวอย่าง เพื่อที่จะนำความคิดของเราสั้นๆนะครับในวัฒนธรรมหนึ่งพี่น้องครับ อาจจะไม่เหมาะกับวัฒนธรรมอื่นๆก็ได้ยกอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในเมืองไทยนะครับเราไม่ควรที่จะใช้เท้าชี้ไปชี้มาเพราะว่าเป็นการไม่สุภาพ เราไม่ควรเล่นหัวของใครหรือจับศีรษะของใครในประเทศไทย หัวถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเท้าเป็นสิ่งต่ำต้อยในโปรตุเกสครับเราไม่สามารถเขียนอะไรได้ด้วยหมึกสีแดงนะครับเพราะถือว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเขาถือกันมากห้ามใช้หมึกสีแดงเขียนหนังสือนี่คือโปรตุเกสนะครับส่วนสิงคโปร์ครับการเคี้ยวหมากฝรั่งนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะอะไรครับเพราะว่าที่สิงคโปร์นั้นเขาไม่นิยมให้ประชาชนหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเคี้ยวหมากฝรั่ง และที่น่าสนใจก็คือที่ฝรั่งเศสครับเขาไม่อนุญาตให้คนสองคนนะครับกอดจูบกัน ใน สถานีรถไฟครับถามว่าทำไมครับมีคำอธิบาย ถ้าหากว่าใครก็ตามที่กอดจูบกันในสถานีรถไฟก็ถือว่าผิดกฎหมายเพราะเนื่องจากว่าการจูบของคนฝรั่งเศสมันยาวนานครับ มันรบกวนคนอื่นๆในการขึ้นรถไฟครับ นี่คือเหตุผลแปลกๆน่าสนใจมากเพราะว่าเรารู้ว่าในวัฒนธรรมหนึ่งมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันฉันใดฉันนั้นครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพวกเราไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่ก็ดีที่ทำงานใหม่ก็ดี โรงเรียนใหม่ก็ดีเวทีใหม่ของชีวิตก็ดีงานใหม่ๆก็ดีนะครับเราเผชิญกับความท้าทาย ที่มีต่อความศรัทธาความเชื่อของเราครับ ดาเนียลเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของท่านเมื่อเราทิ้งสิ่งที่เราคุ้นเคยเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆประการแรกครับในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราจะต้องเรียนรู้จากดาเนียลคือเราจะเผชิญกับแรงกดดันให้ประนีประนอมความศรัทธาของเราเราเผชิญกับความกดดันที่มีต่อความเชื่อของเราแน่นอนครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนโดยเฉพาะยิ่งวัยรุ่น เรากำลังค้นหาโลกเรากำลังปรับตัวเข้ากับโลกเพื่อที่เราสามารถอยู่ในโลกได้ โดยที่มีโลกนั้นเป็นมิตรกับเราเราอยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลกนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเราอยู่ในโลกเหมือนกับเป็นบ้านที่ไม่ถาวรเป็นบ้านชั่วคราวแต่ว่าในขณะที่เราอยู่ในโลกนั้นเราจะต้องเข้ากับโลกให้ได้เพื่อเราจะประกาศข่าวประเสริฐเพื่อเราจะทำตามพระมหาบัญชานะครับ ฉะนั้นขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เราจะต้องเผชิญกับแรงกดดันมากมาย ที่เราจะประนีประนอมความเชื่อความศรัทธาของเราฉะนั้นพี่น้องครับแดเนียลเป็นวัยรุ่นเมื่อเขาถูกจับไปเป็นเชลยและรับใช้ รัฐบาล ภายใต้การนำของรัฐบาลโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เขาต้องเผชิญกับการประนีประนอมในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงแรกของชีวิตของเขาเลยนะครับในช่วงวัยรุ่นวัยหนุ่มที่มีพลังทั้งความคิดทั้งร่างกายประการแรกครับ เขาถูกกดดัน ให้ประนีประนอมกับวิธีคิดครับกดดันให้เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับบาบิโลนเกี่ยวกับโลกของเขา เดิมทีนั้นดาเนียลนั้นเติบโตมาอยู่ใน ชุมชนของชาวยิวอยู่ในวัฒนธรรมที่มีพระคัมภีร์มีพระเจ้าแต่ตอนนี้เขาถูกกวาดต้อนมาตั้งแต่วัยรุ่นเขาเติบโตอยู่ในบาบิโลน เขาเติบโตอยู่ในดินแดนที่ไม่ใช่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเขาถูกกดดันถูกแรงกดดันหรือเผชิญกับความกดดันให้ประนีประนอมกับความศรัทธาที่เขาเคยมีอยู่ที่เขาได้รับมาตั้งแต่เด็กก็คือเรื่องราวของพระเจ้า พี่น้องครับเราทั้งหลายทุกวันนี้ ก็ถูกกดดันแบบนั้นเหมือนกันนะครับถูกชักจูงถูกกดหรือดันเราให้เข้าไปด้วยคำพูดที่ว่าใครๆเขาก็ทำกันในสังคมนี้เขาคิดกันแบบนี้ ที่นี่เขาทำกันอย่างนี้ บริษัทของเรามีนโยบายแบบนี้พี่น้องครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในโลก เราถูกกดดันให้ปรับตัว ปรับชีวิตเข้ากับวิธีคิดของสถานที่นั้นๆนั่นนะครับคือความกดดัน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทโรงเรียนสถาบันเราถูกขอร้องให้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีคิดครับเราถูกขอร้องให้เปลี่ยนทัศนคติและถ้าขอร้องไม่ได้เขาก็จะกดดันบังคับเราครับให้เราเปลี่ยนวิธีคิด คริสเตียนเรานะครับทุกวันนี้ยากมากในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เพราะว่าโลกนี้เป็นโลกที่ เต็มไปด้วยความบาปในขณะที่คริสเตียนถูกสอนให้มีชีวิตที่บริสุทธิ์และการกดดันให้เปลี่ยนวิธีคิดนะครับเราจะพบในสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับในข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตภาพยนตร์โทรทัศน์รวมทั้งจากผู้ที่สอนเราด้วยก็คือคุณครูในโรงเรียนผมยกตัวอย่างครับโรงเรียนในสมัย100 ปีที่แล้วนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการสอนเรื่องของพระคัมภีร์เรื่องของพระเจ้าประเทศสหรัฐอเมริกาจึงกลายเป็นมหาอำนาจได้แต่พี่น้องสังเกตดูนะครับในเวลานี้นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้สูญเสียอำนาจของความรักลงไปแล้วการช่วยเหลือต่างๆการกดดันการสร้าง บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ดำรงความเป็นมหาอำนาจฉะนั้นพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เมื่อองค์กรหนึ่งประเทศหนึ่งสังคมหนึ่งหรือแม้แต่คริสตจักร หรือแม้กระทั่งหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือชีวิตของพวกเรา ครอบครัวของเรา ถ้าเราจะเปลี่ยนความคิดของเราให้ไปด้วยกันกับโลกนะครับ นั่นแหละครับคือความพ่ายแพ้ล้มเหลวของความเป็นคริสเตียนเราฉะนั้นพี่น้องครับเราเห็นตัวอย่างมากมายแล้วครับในการที่ละทิ้งความเชื่อความศรัทธาไม่ยอมยืนหยัดในความศรัทธาคนเหล่านั้นก็จะตกต่ำลงครับเสื่อมโทรมลงในด้านศีลธรรมจริยธรรม แม้กระทั่งในเรื่องของเศรษฐกิจก็จะเสื่อมโทรมลงเช่นเดียวกันเพราะว่าไม่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าครับและนี่คือสิ่งที่สำคัญมากประการที่2ครับเราจะเห็นว่าโลกนั้นพยายามสร้างเราใหม่สร้างเราใหม่แทนที่พระเจ้าจะสร้างเรานะครับโลกกลับเป็นผู้ที่สร้างเราให้เข้ากับรูปแบบของพวกเขาตรงนี้ครับกล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่าเขากำลัง brain washing หรือล้างสมองของเราตรงนี้ครับคือสิ่งที่น่ากลัวมาก วัยรุ่นชาวฮีบรูทั้ง4คนที่ได้กล่าวอ้างในดาเนียลบทที่1มีดาเนียลนั้นเหมือนกับเป็นหัวหน้าของพวกเขานะครับถูกล้างสมองเข้าสู่โลกทัศน์ของบาบิโลนถูกล้างสมองให้มีวิธีคิดแบบบาบิโลนบาบิโลนกำลังสร้างเขา ให้เข้ากับรูปแบบของเขาเพื่อที่เขาจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในบาบิโลนได้อย่างสมศักดิ์ศรีและอย่างประสบความสำเร็จถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในสังคมของเราคุณต้องทำตามแบบเรา ถ้าคุณอยากจะได้รับการยกย่องรับเกียรติในสังคมของเราคุณก็ต้องทำแบบเราถ้าคุณต้องการการยอมรับในด้านต่างๆของชีวิตของเรารวมทั้งถึงชีวิตที่สุขสบายสะดวกสบายมีคนยกย่องมีคนรู้จักมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสังคมเราคุณต้องทำแบบของเรานั่นแหละครับคือการกดดันการพยายามสร้างชีวิตของเราให้เข้ากับรูปแบบของพวกเขา นั่นหมายความว่าโลกกำลังเปลี่ยนเราไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีคิดนะครับเปลี่ยนชีวิตครับให้เข้ากับโลกและนี่ครับคือสิ่งที่เป็นยุทธศาสตร์หรือยุทธวิธีที่เนบูคัดเนซาร์นั้นใช้ ในการครอบครองประเทศราชหรือประเทศที่เขาโจมตีได้เขานำคนที่เป็นหัวกะทิมาที่ประเทศของเขาเพื่อที่จะมาช่วยเขาพัฒนาประเทศของเขาช่วยเขาพัฒนาอาณาจักรของเขาแล้วก็ส่งคนเหล่านี้ครับเข้าไปปกครองที่ อาณาจักรเดิมหรือประเทศเดิมที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองของเชลยพวกนี้นั่นก็คือแผนการการยึดประเทศครอบครองคนต่างชาติของเนบูคัดเนสซาร์พี่น้องครับ ฉันใดฉันนั้นครับมารซาตานก็ใช้วิธีเดียวกันในการดึงพวกเรา ออกจากชุมชนของพระเจ้า ออกจากวิธีคิดแบบพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเราให้เราปรับตัวเข้ากับรูปแบบของมารซาตานรูปแบบของโลกให้ห่างจากพระเจ้าครับและวิธีนี้ก็ถูกใช้อยู่รอบตัวเราในทุกวันนี้เพียงแต่ว่ามีใครจะหลงและมีใครตกอยู่ในหลุมพรางกับดักของมารซาตานหรือไม่เท่านั้นเองยังขอพระเจ้าปกป้องเรานะครับอย่าให้เราถูกโลกเปลี่ยนชีวิตเราควรจะรับการสร้างชีวิตจากพระเจ้าเราควรจะรับการสร้างชีวิตจากชุมชนของพระเจ้าคือครอบครัวคริสเตียนและคริสตจักรของพระองค์ประการที่3ครับเราจะมาเรียนรู้วิธีที่โลกจะกดดันให้เราเข้ากับโลกทัศน์ของมัน วิธีนี้สำคัญนะครับถ้าเรารู้วิธีเราก็สามารถเลี่ยงได้วิธีแรกครับก็คือ แยกตัวแท้จริงแล้วในการแยกตัวนะครับเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราแยกจากโลกแยกจากสิ่งที่เป็นมลทินแต่การแยกตรงนี้ครับของเนบูคัดเนสซาร์นั้นดาเนียลนั้นถูกแยกออกจากอิทธิพลที่จะหล่อหลอมชีวิตของเขาไปในทางที่ดีถูกแยกจากดินแดนแห่งพันธสัญญาถูกแยกจากเยรูซาเล็มถูกนำมาเป็นเชลยครับและจากการถูกนำมาเป็นเชลยนั้นทำให้เขานั้นไม่ได้อยู่ใกล้ชิดพระวิหารของพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์นั้นทำลายพระวิหารของพระเจ้าทำลายจนไม่เหลือหลอนะครับแล้วก็นำเอาเครื่องเงินเครื่องทองเครื่องใช้ในพระวิหารนั้นมาใช้บูชาพระของเขาที่บาบิโลนเช่นเดียวกันนี่ครับคือการดูหมิ่นในขณะเดียวกันครับในบาบิโลนนั้นพวกเขาถูกแยกออกจากการนมัสการพระเจ้า ดาเนียลและเพื่อนเขาทั้ง3คนนะครับถูกแยกออกจากการนมัสการพระเจ้าในที่สาธารณะและเมื่อเราอ่านธรรมดาเนียลต่อๆไปนะครับเราจะเห็นนะครับดาเนียลต้องแอบนะครับเปิดหน้าต่างแล้วก็หันไปทางเยรูซาเล็มอธิษฐานเนี่ยครับคือสิ่งที่ เขาไม่ให้คุณปฏิบัติศาสนพิธีคุณปฏิบัติชีวิตคุณมีชีวิตแบบจงรักภักดีกับพระเจ้าคุณมีชีวิตแบบศรัทธาในพระเจ้า จะยืนหยัดได้ยังไงครับในดินแดนที่เราทั้งหลายไม่คุ้นเคยเราทั้งหลาย ไม่ใช่เป็นของดินแดนนั้นพี่น้องครับนี่ครับคือการแยกตัวออกมา จากคำสอนของพระคำของพระเจ้านะครับ แยกตัวออกมาจากสามัคคีธรรมแยกตัวออกจากสติปัญญาความสมานฉันท์ที่มีอยู่ในประชากรของพระเจ้าชุมชนของพระเจ้านะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เนบูคัดเนสซาร์ทำกับดาเนียลและเป็นสิ่งที่โลกทำกับพวกเรา วิธีที่2นะครับก็คือการปลูกฝังอะไรครับดาเนียลและเพื่อนที่เป็นเชลยนะครับได้รับการสอนภาษาวัฒนธรรมครับภาษานั้นคือถ่ายทอดวิธีคิดวรรณกรรมถ่ายทอดความรู้สึก ถ่ายทอดสุนทรียภาพในพระธรรมดาเนียลบทที่1ข้อ4บอกว่าพวกเขาได้รับการสอนภาษาและวัฒนธรรมของชาวเคลเดีย ชาวเคลเดียนั่นก็คือบาบิโลนนั่นเองดูเหมือนว่าจะไม่อันตราย แต่จริงๆแล้วอันตรายครับเพราะท้ายที่สุดดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ผิดปกติกับคนของพระเจ้าที่จะไปศึกษาวรรณคดีวรรณกรรมต่างๆและภาษาต่างประเทศแต่ครับแต่จุดมุ่งหมายของหลักสูตรในภาษาและวรรณคดีของชาวเคลเดียนี้ไม่ใช่แค่วิธีการแต่วิธีคิดไม่ใช่แค่วิชาการแต่เป็นวิชาคิดวิธีคิดมันการฝึกจิตใจของพวกเขาให้คิดแบบบาบิโลน มากกว่าที่จะคิดแบบอิสราเอล วิธีคิดสำคัญครับ mindset สำคัญครับการเปลี่ยน mindset ใช้ภาษาการเปลี่ยน mindset ใช้สุนทรียภาพการเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดพี่น้องครับการปลูกฝังสิ่งต่างเหล่านี้คือการล้างสมองนั่นเองประการที่3ครับวิธีที่3ก็คือใช้วิธีประนีประนอมเด็กชาวยิวทุกคนนะครับที่เรียนอยู่ในโรงเรียนกวดวิชาของเนบูคัดเนสซาร์นะครับเขาได้รับอาหารอันโอชะอาหารอันโอชะของใครครับพระคัมภีร์ระบุว่าอาหารอันโอชะของกษัตริย์บาบิโลนก็คือเนบูคัดเนสซาร์และเหล้าองุ่นที่พระองค์ทรงดื่มทุกวันดูเหมือนว่า เนบูคัดเนสซาร์นั้นให้เกียรติมากๆกับ คนเหล่านี้เพราะว่าเนบูคัดเนสซาร์นั้นมีความตั้งใจแล้วว่าเขาจะต้องเปลี่ยนและล้างสมองเปลี่ยนความคิดของเด็กพวกนี้ให้ได้เพื่อที่เด็กพวกนี้จะคงไว้ซึ่งความจงรักภักดี คงไว้ซึ่งความจงรักภักดีต่อใครครับต่อเนบูคัดเนสซาร์อาหารที่กษัตริย์กินเป็นอาหารสูงนะครับพวกเขาได้กินด้วยนี่คือ การแสดงว่า เนบูคัดเนสซาร์นั้นให้เกียรติคนเหล่านี้มากๆเพื่อที่จะล้างสมองเปลี่ยนความคิดของเขาจากศัตรูให้กลายเป็นมิตร นี่คือความพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้เขาเข้าสู่วิถีของชาวบาบิโลนชาวเคลเดีย ผ่านอะไรครับผ่านความเพลิดเพลินและในความเพลิดเพลินที่เขาไม่รู้จักมาก่อนเพราะอะไรครับอาหารก็เป็นอาหารที่ดีมากอร่อยด้วยนะครับและ เขาไม่เคยลิ้มรสมาก่อนเลยในเยรูซาเล็มเหล้าก็เหมือนกัน เหล้าองุ่นที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บาบิโลนครับและพวกเขาก็ไม่เคยดื่มเหล้าองุ่นแบบนี้มาก่อนเลย พี่น้องครับชีวิตของเราหลายครั้งทีเดียวนะครับเราอยากจะทำอะไรที่ผาดโผนที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่เราหารู้ไม่ว่านั่นคือวิธีการเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติวิธีการล้างสมองให้เราประนีประนอมกับความบาปนี่ครับคือสิ่งที่น่ากลัวชีวิตที่ดีที่ดาเนียลนะครับเสนอให้นั้นโดยเกิดจากกษัตริย์บาบิโลนที่มีความประสงค์นะครับประสงค์อะไรครับใช้สำนวนว่าประสงค์ให้ดาเนียลเนี่ยหย่านมอิสราเอลมากินเหล้าองุ่นของบาบิโลน หย่านมอิสราเอลมากินเหล้าองุ่นของบาบิโลนนั่นครับคือสิ่งที่น่ากลัวมาก จากชีวิตที่ยากลำบากที่เขาดำเนินกับพระเจ้าอยู่ในกฎเกณฑ์ต่างๆพี่น้องครับเนบูคัดเนสซาร์จะใช้ความสะดวกสบาย ความเพลิดเพลินเปลี่ยนมุมมองของชีวิตของดาเนียลนี่นะครับคือสิ่งที่น่ากลัว เพราะอะไรครับเพราะว่าคนเรานั้นมักจะเสพติดความสุขนะครับ คนเรานั้นมักจะเสพติดความสบายคนเรานั้นมักจะ ชอบที่จะอยู่สุขสบายนะครับอยู่อย่างมีความสุขมากกว่าที่จะทนทุกข์ทรมานเพื่อพระเยซูเพื่อพระเจ้าฉะนั้นมารซาตานมันรู้ข้อนี้ครับแล้วมันก็ใช้วิธีที่เอาความสุขนั้นมาซื้อการประนีประนอมครับ เอาความสุขมาเพื่อที่จะได้การประนีประนอมจากชีวิตของเราเราประนีประนอมในหลักการของพระเจ้าเพื่ออะไรครับเพื่อความสุขประเดี๋ยวประดาวชั่วคราวและนี่คือวิธีที่มันทำให้เราเปลี่ยนความคิดตกอยู่ในกับดักหลุมพรางของมัน ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลาย ความ หวังในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นและรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการพักผ่อนในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วยกราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน